สวัสดีครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์อีกวันหนึ่งนะครับ ที่อากาศแจ่มใส ตอนนี้ลมหนาวเริ่มโชยๆมาแล้วนะครับ ปีนี้ก็ คนไทยอาจจะได้รับความ อากาศเย็นๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เมืองท่องเที่ยวนะครับ พัทยา ต้องบอกว่าตอนนี้ บรรยากาศการท่องเที่ยวเริ่มคึกคักขึ้น แล้วก็เริ่มมีผู้คน หลั่งไหลมาเที่ยว ผมไม่ได้เห็นรถบัส2ชั้นมานานแล้วนะครับ ตามท้องถนน ตอนนี้เห็นเยอะมากนะครับ ก็ดีใจ แล้วก็ยินดีไปกับผู้ประกอบการทั้งหมดด้วย แล้วก็คิดว่า เศรษฐกิจบ้านเราคงจะเริ่มดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของ การท่องเที่ยวหรือว่าอะไรที่มันยังฟื้นฟูไม่เต็มที่นะครับ อยากจะฝากบอกคุณผู้ชมผู้ฟังนะครับว่าคนที่มาเที่ยว เราก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรว่าเราจะต้อง ได้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว 100% เฮ้ยทำไมมาทีนึง ใช่ครับบางคนก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสมาเที่ยวบ่อยๆ ก็อาจจะรู้สึกว่ามาเที่ยวครั้งหนึ่งทำไมมันไม่เหมือนครั้งวันนั้นทำไมไม่เหมือนวันนั้นเลย ผู้ประกอบการก็เพิ่งเริ่มฟื้นตัวนะครับ หรือไม่ก็เพิ่งจะเริ่มลงทุนใหม่ หลังจาก บาดเจ็บแล้วก็ขาดทุนไปจากการ พิษของโควิดนะครับ ก็ต้องเป็นเรื่องของหาทุนหาสิ่งต่างๆ ที่จะเข้ามาทดแทน แต่ยังไงผมดูแล้วเนี่ยนะครับ บรรยากาศเขาก็อยาก จะกลับไปทำให้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่เราอาจจะต้อง ให้เวลาผู้ประกอบการหน่อย แล้วก็กลับมาเที่ยวใหม่อีกครั้งหนึ่งเราก็จะเห็นถึงความแตกต่าง ผมเองเนี่ยมา สถานที่ ที่เป็นไฮปาร์คหลายๆหลาย ๆ ที่นะครับ มาตั้งแต่ตอนที่โควิดไม่มีเลยถนนโล่งเลย ผมขับรถแทบจะเป็นคนเดียว คันเดียวแล้วก็เดินคนเดียวก็มีนะครับ ร้านรวงนี้ปิดหมดเลยนะครับ เราจะเห็นถึงความแตกต่างเมื่อเกือบ 3 ปีกับวันนี้ มีความแตกต่างกันมากคึกคักมากนะครับ วันนี้ดีใจไปกับผู้ประกอบการ ยังไงรายการสุขสบายสไตล์ทองด้วงนะครับฝาก ผู้ประกอบการก็ รักษาคุณภาพนะครับ รักษาวัตถุดิบนะครับ ส่วนคนที่จะมาท่องเที่ยวก็ คาดหวังในการมาเที่ยว แต่ตอนนี้ในเรื่องของธรรมชาติเราก็จะได้ดีหน่อย แต่ในเรื่องของความสมบูรณ์แบบเดิมอาจจะยังไม่เต็มร้อย แต่ผมเชื่อว่ายังไงก็กลับมาได้ แล้วก็หลาย ๆ ร้านก็เร่งประกอบการกัน แล้วก็ร้านใหม่ ๆ ขึ้นมา ร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คต่างๆ ดีขึ้นเยอะนะครับ ยังไงฝากมาชวนเที่ยวไทยนะครับ ให้ไทยเที่ยวไทยนะครับ แล้วก่อนที่จะไปเที่ยวเมืองนอกนะครับ สวัสดีครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงครับ สวัสดีครับ